มึงคิดว่ามึงแอบชอบไอ้เติ้ลแล้วกูจะไม่กล้าทำอะไรมึงนะ
โอ้โห แหม
เอาละทีกูบ้างละ เดี๋ยว กูจะบอกมึงให้นะ
ใช่เหรอ
กูจะบอกมึงให้ ลิเกเลิกอ่ะ มันไม่กลับนะไปยืนในรถกันนะมันยืนทำอะไรกันไม่รู้อ่ะ
เอ้ย อันนี้เรื่องจริงนะ
แล้วเมื่อคืนนะ เมื่อคืนเขาไปนอนนาวากันไอ้เติ้ลไม่ได้นอนด้วย ไอ้ตองก็หายไป กูพูดเลย อ่ะ
พวกมึงไม่ต้องเล่น มึงไปไหนมา
ใช่ เออ นี่ นี่
เมื่อคืนมึงนัดกูไว้ที่นาวาแล้วมึง
นี่ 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 นี่
ไปนาปีนาปัง
นาปีนาปังที่ไหนฮะ มึงไปทำนาที่ไหน มึงไปไถนาที่ไหนมา
นั่งกินเหล้ากับพี่โยเขาสองคน
อย่า พี่โยที่ไหน พี่โยนั่งอยู่กับกู
เขาชวนกูไปนั่งกินเหล้าในกรงสิงโตเขา
ตอแหล ตอแหลต่อหน้าต่อตา
กูไม่ได้ตอแหล กูพูดเรื่องจริง
มึงระวังนะ
ทำไม
จำรูนหนวดจิ๋ม มึงระวัง มึงระวังตัวให้ดี
ไปนั่งที่ เขาที่หมด
ได้ครับ
ทำไม
มึงมานี่เลย
มึงคิดว่ามึงแอบชอบไอ้เติ้ลแล้วกูจะไม่กล้าทำอะไรมึงนะ
โอ้โห แหม
เอาละทีกูบ้างละ เดี๋ยว กูจะบอกมึงให้นะ
ใช่เหรอ
กูจะบอกมึงให้ ลิเกเลิกอ่ะ มันไม่กลับนะไปยืนในรถกันนะมันยืนทำอะไรกันไม่รู้อ่ะ
เอ้ย อันนี้เรื่องจริงนะ
แล้วเมื่อคืนนะ เมื่อคืนเขาไปนอนนาวากันไอ้เติ้ลไม่ได้นอนด้วย ไอ้ตองก็หายไป กูพูดเลย อ่ะ
พวกมึงไม่ต้องเล่น มึงไปไหนมา
ใช่
เออ นี่ นี่
เมื่อคืนมึงนัดกูไว้ที่นาวาแล้วมึง
นี่ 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 นี่
ไปนาปีนาปัง
นาปีนาปังที่ไหนฮะ มึงไปทำนาที่ไหน มึงไปไถนาที่ไหนมา
นั่งกินเหล้ากับพี่โยเขาสองคน
อย่า พี่โยที่ไหน พี่โยนั่งอยู่กับกู
เขาชวนกูไปนั่งกินเหล้าในกรงสิงโตเขา
ตอแหล ตอแหลต่อหน้าต่อตา
กูไม่ได้ตอแหล กูพูดเรื่องจริง
มึงระวังนะ
ทำไม
จำรูนหนวดจิ๋ม มึงระวัง มึงระวังตัวให้ดี
ไปนั่งที่ เขาที่หมด
ได้ครับ
ทำไม
มึงมานี่เลย
มึงคิดว่ามึงแอบชอบไอ้เติ้ลแล้วกูจะไม่กล้าทำอะไรมึงนะ
โอ้โห แหม
เอาละทีกูบ้างละ เดี๋ยว กูจะบอกมึงให้นะ
ใช่เหรอ
กูจะบอกมึงให้ ลิเกเลิกอ่ะ มันไม่กลับนะไปยืนในรถกันนะมันยืนทำอะไรกันไม่รู้อ่ะ
เอ้ย อันนี้เรื่องจริงนะ
แล้วเมื่อคืนนะ เมื่อคืนเขาไปนอนนาวากันไอ้เติ้ลไม่ได้นอนด้วย ไอ้ตองก็หายไป กูพูดเลย อ่ะ
พวกมึงไม่ต้องเล่น มึงไปไหนมา
ใช่
เออ นี่ นี่
เมื่อคืนมึงนัดกูไว้ที่นาวาแล้วมึง
นี่ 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 นี่
ไปนาปีนาปัง
นาปีนาปังที่ไหนฮะ มึงไปทำนาที่ไหน มึงไปไถนาที่ไหนมา
นั่งกินเหล้ากับพี่โยเขาสองคน
อย่า พี่โยที่ไหน พี่โยนั่งอยู่กับกู
เขาชวนกูไปนั่งกินเหล้าในกรงสิงโตเขา
ตอแหล ตอแหลต่อหน้าต่อตา
กูไม่ได้ตอแหล กูพูดเรื่องจริง
มึงระวังนะ
ทำไม
จำรูนหนวดจิ๋ม มึงระวัง มึงระวังตัวให้ดี
ไปนั่งที่ เขาที่หมด
ได้ครับ
ทำไม
มึงมานี่เลย
มึงคิดว่ามึงแอบชอบไอ้เติ้ลแล้วกูจะไม่กล้าทำอะไรมึงนะ
โอ้โห แหม
เอาละทีกูบ้างละ เดี๋ยว กูจะบอกมึงให้นะ
ใช่เหรอ
กูจะบอกมึงให้ ลิเกเลิกอ่ะ มันไม่กลับนะไปยืนในรถกันนะมันยืนทำอะไรกันไม่รู้อ่ะ
เอ้ย อันนี้เรื่องจริงนะ
แล้วเมื่อคืนนะ เมื่อคืนเขาไปนอนนาวากัน ไอ้เติ้ลไม่ได้นอนด้วย